สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ คือเรื่องอะไรเป็นอย่างไร ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเข้ามา ในชีวิตคุณที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้คืออะไร เป็นอย่างไร ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ ใบแรก พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร พลังงานตัวคุณดูคุณ มีเหมือนคุณอ้อนวอนร้องขอให้ได้มาในสิ่งที่คุณปรารถนา ดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากเป็นไปไม่ได้ แต่โอกาสเป็นไปได้อะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่คุณจะได้รับ ที่คุณเรียกหา เหมือน ที่คุณ เรียกร้อง ความปรารถนาอ้อนวอนอยู่เนี่ย เหมือนอ้อนวอนร้องขอ แต่ว่าอยู่แต่ละคนละท่านว่าจะเรื่องอะไร เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรัก หรือชีวิตที่คุณขอร้องขออ่ะ อ้อนวอน แต่ดูคุณหวังไว้สูงไว้มาก ข่าวดีอ่ะ ปาฏิหาริย์ข่าวดี ที่คุณจะได้รับ ข่าวดีที่คุณ สิ่งที่คุณร้องขอ ที่คุณอ้อนวอน ที่คุณปรารถนาอยู่นี่แหละ จะเป็นปาฏิหาริย์ข่าวดีที่คุณจะได้รับ แล้วอย่างไร ใบต่อมาขยาย บอกว่า พระเกศมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ช่วยเหลือ มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะใบนี้พระเกศมงคล ถ้าเป็นเรื่องราวที่ดี โดยไม่ผิดศีลผิดธรรม คุณจะสมหวัง เพราะคุณ เหมือนเนี่ย ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่คุณจะได้รับ ที่คุณอ้อนวอนร้องขอ เพราะตัวคุณเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ ให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง แล้วคุณมี เหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลา ก็เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ข่าวดีที่คุณจะได้รับอยู่ตลอดเวลาเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะคุณโดยเฉพาะคนดีมีศีลธรรมคุณทำดีแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สมหวังเรื่องราวดีๆ เข้ามาช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลา เราก็จะทำให้คุณสมหวังได้ที่คุณปรารถนา แบบสวยงาม หนุมานกับนางเบญจกาย คุณมีความรับผิดชอบ ชอบช่วยเหลือ ขันอาสา หรือต้องการความสำเร็จที่รวดเร็วอ่ะ แล้วคุณจะสำเร็จสมหวังได้อย่างรวดเร็ว สมปรารถนา ความยุติธรรม จะได้รับความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณ นะเพราะไพ่ตาช่างใช้เหตุและผลความยุติธรรม คุณต้องการความยุติธรรมได้รับความยุติธรรม ปาฏิหาริย์ข่าวดี ด้วยความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะ เป็นข่าวดีเรื่องราวดีๆ แต่จะมากน้อยขึ้นอยู่แต่ละคนละท่าน เพราะเนี่ยตาช่าง เหตุผลด้วยบุญกุศล แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณ มีความเป็นธรรม ความยุติธรรม เพราะเหมือนมีตาช่างอะ วัดตวง ความดี บุญกุศล เพราะเนี่ยมีบุญกุศล แล้วจะได้รับ มากหน่อย พระนางสุรัตวดี เนี่ยพูดถึงความสำเร็จสมหวัง เพราะตัวคุณเองสมหวังปรารถนา เพราะชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนา และคุณคาดหวังว่าคุณจะทำให้ดีที่สุด แล้วจะทำให้ได้ ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก เพราะคู่กันน่ะ กับไพ่คุณอ้อนวอนร้องขอปรารถนา แล้วชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วคุณจะทำให้ดี แล้วคุณก็จะทำได้ สมหวัง เพราะด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถ ความโดดเด่น เป็นที่หนึ่ง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าน่ะ ดูดีมีเสน่ห์ มีรสนิยม อุดมสมบูรณ์ สมหวัง ปาฏิหาริย์ข่าวดี คุณจะได้รับ อย่างไรอีก หนุมาน เริ่มต้นใหม่ แล้วคุณกำลังเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ๆเข้ามาเนี่ย กล้าลุย กล้าเสี่ยง บุกเบิก ก้าวไปข้างหน้า พัฒนาตัวคุณให้ดีกว่าเดิม แต่ต้องรอบคอบ พอใบนี้พูดถึงให้รอบคอบด้วย แต่คุณมีความรู้ความสามารถมากมายอะ หรือคิดตัดสินใจเพื่อเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ ชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่ได้ดังที่คุณปรารถนา แต่ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยรอบคอบ เพราะความยุติธรรมอะ จะเกิดขึ้นกับคุณ ได้ดังที่คิดที่ปรารถนา หนุมาน หรือเรื่องราวที่คุณเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟันมาแล้ว ที่คุณอดทนหรือวิริยะอุตสาหะในตอนนี้ ที่ใช้เวลาที่คุณปรารถนาเนี่ย เพราะใบแรกมาปรารถนาคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ที่คุณกับคุณเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟันมา พระกฤษณะ ความอดทน ชีวิตใหม่ พระอรุณเทพบุตร โอกาสใหม่ชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่ เหมือนสิ่งที่คุณตั้งใจไว้อะเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้รับแล้วความใบสรุป พระนางเบญจกัลยาณี บุญกุศลช่วยคุณให้คุณมีชีวิตด้วยความสุขสบายสะดวกสบายอุดมสมบูรณ์บุญกุศลนี่ก็พูดถึงบุญกุศลช่วยเหลือคุณ ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่คุณจะได้รับ ได้รับผลตอบแทนได้รับที่ความสุขสบายอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านชีวิตคุณจะสะดวกสบายบุญช่วยเหลือเพราะไพ่จะพูดย้ำซ้ำถึงบุญกุศล นี่ก็ด้วยความมุ่งหวังตั้งใจความคิด ท้าวเวสสุวรรณสมหวังมั่นคงมีโชคมีลาภทรัพย์สินเงินทอง แต่ก็เหนื่อยนะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต้องเหน็ดเหนื่อยต้องฝ่าฟันแล้วก็จะเป็นปาฏิหาริย์ข่าวดีแล้วคุณจะได้รับ ความมั่นคง โชคลาภสำเร็จเงิน นะเงินทองด้วยความเหน็ดเหนื่อยเพราะใบนี้พูดถึงต้องเหน็ดเหนื่อยอดทนฝ่าฟันด้วยความวิริยะอุตสาหะที่สุดก็สำเร็จสมหวังสมปรารถนา ในทุกเรื่องเพราะไพ่ก็ย้ำซ้ำที่คุณอ้อนวอนที่คุณปรารถนานี่แหละ จะเป็นปาฏิหาริย์ข่าวดีแล้วคุณจะได้รับสิ่งที่คุณเรียกร้องอ้อนวอนร้องขอแล้วคุณกล้าลุยกล้าเสี่ยงบุกเบิกเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม แต่ไพ่บอกว่าคุณต้องด้วยความรอบคอบ ความ เหมือนด้วยตัวคุณเองอะวิริยะอุตสาหะแต่คุณเป็นคนที่มองการไกลนะมีสายตาที่แหลมคมกว้างไกลมองอนาคตข้างหน้ามุ่งมั่นตั้งใจไว้ ด้วยพละกำลังความสามารถของคุณอะโอกาสใหม่ชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่ ด้วยความยุติธรรมแล้วก็พบกับความสุขที่คุณอดทน พอพูดถึงอะ พระกฤษณะ ความอดทนความมานะพยายาม ที่คุณคิดคุณตั้งใจไว้ เพราะใบนี้พูดถึงความอดทนเพราะไพ่พูดถึงแต่เรื่องความอดทนอะแล้วคุณต้องการความสำเร็จที่รวดเร็วที่ปรารถนา แต่ก็ยังขึ้นขึ้นลงลงด้วยความรอบคอบให้คุณแก้ไข สำเร็จสมหวัง เพราะใบสรุปก็คือความสุข แล้วคุณจะได้รับเพราะสิ่งที่คุณเรียกร้องแหละที่คุณจะได้รับแน่นอนคือความเที่ยงตรงเป็นธรรมเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนปาฏิหาริย์ข่าวดีความยุติธรรม รับความเป็นธรรม ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้เป็นเรื่องราวที่คุณอ้อนวอนร้องขอที่คุณปรารถนา ที่คุณวิริยะอุตสาหะต่อสู้ฝ่าฟันมา ได้ดังที่คุณคิด เพราะจะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ ความสุขความสำเร็จชีวิตใหม่โอกาสใหม่บ้านใหม่ หรือเรื่องราวที่ใหม่ๆ สดใสสวยงาม ความสุขบุญกุศลช่วยเหลือคุณ เป็นข่าวดี และอีกอย่างหนึ่ง เพราะมีปาฏิหาริย์ข่าวดีที่คุณจะได้รับข่าวดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยเหลือคุณ มาจากความดีของคุณด้วยนะ พระนางเบญจกัลยาณี ความงาม งามทั้งกายและใจ งามทั้งภายนอกภายในน่ะ ดูหล่อดูสวยมีเสน่ห์ ใจบุญ เชื่อมั่นในหลักศีลธรรมอันดีตามหลักพระพุทธศาสนาที่คุณนับถือ ด้วยความช่วยเหลือของคุณน่ะ ผู้ที่ให้ด้วยความเต็มใจ แล้วคุณจะพบกับความสุขสบาย สะดวกสบาย เพราะคุณ มีความน่ะ ดูความสุขความอุดมสมบูรณ์ สุขกายสบายใจ สะดวกสบายอ่ะ แล้วปาฏิหาริย์ที่คุณจะได้รับคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มาจากความดีของคุณด้วย นะ แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณ จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ถ้าคุณต้องการความยุติธรรม เที่ยงตรงเป็นธรรม ความคิด ความยุติธรรมที่คุณปรารถนาแล้วแต่ละคนละท่านน่ะ ที่คุณอ้อนวอนร้องขอน่ะ จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วพลังงาน ตัวคุณเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกคุณว่าอย่างไร ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ ให้คุณได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรมเป็นธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณ การเล่นแร่แปรธาตุ อันนี้ก็มีความซับซ้อนเรื่อง ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้สัมผัส ความคาดไม่ถึง และโปรเจกต์และวางแผนชีวิตที่คุณริเริ่มนะจะกลายเป็นทองคำ เป็นเงิน เป็นทรัพย์สินเงินทองนะไพ่ย้ำซ้ำ ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความคุณน่ะจะสัมผัสได้แบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับคุณน่ะ ที่คุณจะได้รับ ที่คุณคิดคุณวางแผนไว้ ที่คุณอ้อนวอนร้องขอ แล้วแต่ละคนละท่านน่ะ ทุกโปรเจกต์หรืองาน ถ้ามองเรื่องงานน่ะ คุณจะได้สำเร็จสมหวัง เป็นเงินเป็นทอง เป็นความสำเร็จสมหวัง ไพ่ก็ย้ำซ้ำ เพราะนี้ก็ย้ำซ้ำ ใต้สำรับพูดถึงความมั่นคง โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความรู้ความสามารถมาจากความอดทนของคุณด้วย จะได้รับผลตอบแทนที่ดี อันนี้ก็พูดถึงเงินทอง ความมั่นคง ความก้าวหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พูดถึงเงินทอง ทรัพย์สินเงินทอง ความสำเร็จสมหวัง จะเกิดขึ้นกับคุณ